ประชาธิปไตยจอมปลอมเนี่ยมันถูกคุยมานานแล้วนะครับว่าประชาธิปไตยในโลกเนี่ยมันล้วนจะถดถอยเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ที่ จริยธรรมของผู้นำทางการเมืองสังคมยังไงก็แต่มันขับเคลื่อนไปแต่เราต้องอยู่กับประชาธิปไตยแม้ว่าวันนี้มันจะจอมปลอมในความรู้สึกอย่างกรณีคุณสรวุฒิหรือนักการเมืองหรือใครหลายต่อใครอีกหลายคนที่คิดแบบนี้แต่ท้ายสุดเนี่ยเกมมันจะนำไปสู่กระแสบังคับว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถกินได้ก็จริงแต่มันทำให้ทุกคนมีพื้นที่แห่งความเคารพเกิดขึ้น ถ้ายังเหลืออะไรไหมในทางการเมืองโดยเฉพาะจะให้ไปรับผิดชอบภาคอีสานผมไม่ค่อยเชื่อว่าท่านจะมีของ นะฮะฟังดีๆนะผมไม่ค่อยเชื่อว่าท่านจะมีของเหลืออยู่เพราะด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆแล้ว สมรภูมิการสู้รบในสนามเลือกตั้งภาคอีสานเนี่ยมันเปลี่ยนไปไกลละ ผมเข้าใจว่าตรงนี้คือภาพหนึ่ง ตอนนี้พลังประชารัฐกำลัง rebrand อะไรหลายๆอย่างส่วนผสมในพลังประชารัฐอ่ะ ผมไม่ได้เรียกว่ามั่วนะแต่ว่ามีความหลากหลายของกลุ่มผู้นำทางการเมืองผมคิดว่าเขา rebrand ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการเตรียมการว่าเออนี่ไงพลเอกประวิตรเนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเขาจะเป็นผู้นำการพาประเทศไทยก้าวข้ามความขัดแย้ง เพราะว่าสี่ปีที่แล้วไอ้เรื่องความสงบจบลงที่คุณประยุทธ์เนี่ยมันมันจบเกมไปหมดละแล้วมันใช้ไม่ได้ด้วย เห็นกรณีของคุณมายวัชราวลี
น้องไมค์
ที่ไปสัมภาษณ์พลเอกประวิตร ก็เห็นแล้วว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งถามว่าทีมงานของพลังประชารัฐรู้ไหมว่าใครจะมาสัมภาษณ์แล้วรู้ไหมจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าผมคิดว่าเขาประเมินความคุ้มค่าทางการเมืองเรียบร้อยแล้วว่าภาพพลเอกประวิตรเนี่ยการตอบการจาเนี่ยจะดูค่อนข้างเป็นเป็นผู้ใหญ่นะครับจะชอบไม่ชอบแต่สิ่งที่คุณประวิตรพูดตอบกลับไปในในในเมื่อวานเนี่ยแต่เขาต้องการภาพเปรียบเทียบเทียบเคียง ในทางในทางตรงข้ามหากเป็นตัวละครเดียวกันเปลี่ยนแค่คนนั่งเป็นพลเอกประยุทธ์เท่านั้นเองผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่มีความอดทนที่จะตอบอะไรแบบนี้ ผมยังคิดว่าภูมิใจไทยมาเป็นที่หนึ่งเพียงแต่ว่าภูมิใจไทยไม่สามารถเข้าถึงการบริการของวุฒิสมาชิกได้ ดังนั้นวุฒิสมาชิกที่จะยอมรับหรืออานัตใต้สัญญาณจากใครสักคนยอมแค่ผู้นำแค่สองพรรค นี่ผมก็ทำรู้สึกบ้านเมืองเราหน้ามันน่าละเหี่ยใจนะมีผู้นำช้อยแค่สองช้อยเหรอคือเอาจริงๆนะเพราะกลไกกลเกมรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้ยึดโยงกับความสัมพันธ์กับประชาชนเลยมันยึดโยงกับผู้มีอำนาจ คือประชาชนเลือกมาสมมุติจะมา super landslide หรือเลือกใครมาก็ตามเนี่ยตามที่ผมบอกเนี่ย แต่ประชาชนไม่ได้กำหนดทิศทางกติกาเลยนะครับ เอาจริงๆนะคุณสุริยะไม่ว่าคุณสุริยะหรือคุณสมศักดิ์กลุ่มสามมิตรเนี่ยผมว่าเขาอยู่ในภาวะกล้ำกลืนกินน้ำใต้ศอกเพราะว่า กระทรวงที่เขารับผิดชอบไม่ว่ายุติธรรมหรือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
อุตสาหกรรม
นะครับไม่ใช่เป็นกระทรวงที่เขาหมายปองการแยกกระทรวงให้โควต้าพรรคร่วมรัฐบาลงั้นวิธีการทำงานหรือบางครั้งอาจจะมีการเตะตัดขาผมว่างานนี้มันมีนอสตราดามุสหรือสื่อแปดทางการเมืองที่เดิมพันเซนส์ของตัวเองทั้งนั้น คือทุกคนก็ย้ายเพื่อจะไปอยู่รวมหัวใครก็มั่นใจว่าลูกพี่ของตัวเองหรือพรรคที่ตัวเองย้ายไปเนี่ยมีโอกาสจะได้รับชัยชนะการเลือกตั้งเพียงแต่ภาพคุณสมศักดิ์จะเด่นกว่าในแง่ที่ว่าทุกครั้งที่แกพูดวรรคทองว่าตั้งแต่แกเล่นการเมืองมาเป็นฝ่ายรัฐบาลตลอด
เพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ในภาคเหนือไหม ถ้าในพื้นที่ผมเนี่ยผมฟันธงเลยไม่มี แล้วงวดนี้เพื่อไทยน่าจะสูญพันธุ์ด้วยซ้ำไปในจังหวัดอุตรดิตถ์ผมชนะเลือกตั้งมาด้วยรักและศรัทธาผมไม่เคยซื้อเสียงผมฟันธงเลย วันนี้ประชาธิปไตยที่แท้จริงในประเทศไทยมันไม่มี มันผสมพันธุ์กันหมดแล้วไม่เชื่อนะลองให้เขาสาบานให้ฟ้าผ่าตายหลังจากเขาพูดลั่นวาจาไปป๊อปนี่ผมเชื่อว่าตายหมู่เลย เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นิยามว่าท่านก็มีความจงรักภักดี นิยามว่าวันนี้สิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยองคุลีมาเนี่ยเขายังมีการให้โอกาสเลยแต่พลเอกประยุทธ์เขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น และใครที่ว่าเขาไม่เก่งผมว่าแปดปีเขาก็วางฟาวเดชั่นหรือพื้นฐานไว้เยอะ นะการที่เขาจะต่ออีกสองปีโอกาสที่เขาจะพลิกฟื้นให้เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็มี